พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ วงเล็บสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด โครงร่าง ข้อลับลึกของพระเจ้า พระคริสต์ วันจันทร์ เลขโรมันหนึ่ง ในพระคัมภีร์ ข้อลับลึกไม่เพียงชี้ถึงสิ่งที่ปิดซ่อนไว้ และยังไม่รู้จักเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่ซ่อนไว้ในพระทัยของพระเจ้าอีกด้วย นี่คือหลักการเกี่ยวกับข้อลับลึกที่ได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ เลขโรมันสอง โกโลไซบทที่สองข้อสองกล่าวว่า ข้อลับลึกของพระเจ้าซึ่งก็คือพระคริสต์ ข้อลับลึกของพระเจ้าได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ในพระคริสต์ ดังนั้นพระคริสต์จึงเป็นข้อลับลึกของพระเจ้า เลขโรมันสาม ในพระคัมภีร์มีข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ห้าประการ อาราบิกหนึ่ง ข้อลับลึกแห่งจักรวาล คือพระเจ้าผู้ทรงเป็นความหมายและจุดประสงค์ของจักรวาล อาราบิกสอง ข้อลับลึกของมนุษย์ก็คือพระเจ้าเช่นกัน อาราบิกสาม ข้อลับลึกของพระเจ้าก็คือพระคริสต์ อาราบิกสี่ ข้อลับลึกของพระคริสต์ก็คือคริสตจักร อาราบิกห้า ข้อลับลึกของคริสตจักร คือกายอินทรีย์ของพระคริสต์ ซึ่งก็คือพระกายของพระคริสต์ในฐานะที่เป็นการขยายใหญ่ขึ้นของพระคริสต์ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โกโลไซบทที่สองข้อสอง เพื่อให้ใจของเขาทั้งหลายได้รับการปลอบโยน และได้ผูกพันกันในความรัก จวบจนมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในความเข้าใจอย่างอุดมสมบูรณ์ เพื่อจะได้รู้อย่างครบบริบูรณ์ ถึงข้อลับลึกของพระเจ้า ซึ่งก็คือพระคริสต์ โกโลไซบทที่สี่ข้อสาม ขณะเดียวกันจงอธิษฐานเผื่อเราด้วย เพื่อพระเจ้าจะทรงเปิดประตูแห่งพระคำให้กับเรา เพื่อเราจะได้กล่าวข้อลับลึกของพระคริสต์ ที่ข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่อยู่ก็เพราะเหตุนี้ ศูนย์กลางแห่งหลักความจริงของพระเจ้าคือพระคริสต์ ศูนย์กลางของพระเจ้าก็คือพระคริสต์ ข้อลับลึกของพระเจ้าซึ่งก็คือพระคริสต์ ข้อลับลึกคือบางสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้บอกกับใครถึงสาเหตุที่ทรงเนรมิตสร้างสรรพสิ่ง รวมถึงมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นข้อลับลึก ต่อมาภายหลัง พระเจ้าทรงเปิดเผยข้อลับลึกนี้ให้เปาโลได้เห็น และให้เขาพูดออกมา ข้อลับลึกนี้ก็คือพระคริสต์ เลือกอ่านข่าวสาร จุดมุ่งหมายของข้าพเจ้า คือการพูดถึงข้อลับลึกห้าประการ ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เป็นข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ประการแรก ซึ่งสอดคล้องกับลำดับของพระคัมภีร์ สองสิ่งแรกที่ถูกกล่าวถึงในบทบันทึกเกี่ยวกับการเนรมิตสร้างของพระเจ้า ประการแรกคือฟ้าสวรรค์ และประการที่สองคือแผ่นดินโลก ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกช่างเป็นข้อลับลึกยิ่งนัก จักรวาลนั้นลับลึกเกินจะหยั่งรู้ ความกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาลนั้นเป็นข้อลับลึก ข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ประการที่สองในพระคัมภีร์คือมนุษย์ ซักคารยาบทที่สิบสองข้อหนึ่งกล่าวว่า พระยะโฮวาผู้ทรงขึงฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย และวางฐานรากแห่งแผ่นดินโลก และสร้างวิญญาณไว้ภายในมนุษย์ มนุษย์นั้นยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เพราะในข้อพระคัมภีร์นี้ หลังจากกล่าวถึงฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแล้ว ก็กล่าวถึงมนุษย์ในทันที เราทุกคนล้วนแต่สำคัญ เราทุกคนล้วนเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์นั้นไม่เหมือนกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาลที่อยู่ในความกว้างใหญ่ไพศาล มนุษย์ยิ่งใหญ่เพราะมีข้อลับลึกอยู่ภายใน ซึ่งเป็นข้อลับลึกที่มีอยู่สามชั้น ชั้นแรกคือ ข้อลับลึกของกาย ซึ่งเป็นส่วนภายนอกของมนุษย์ ชั้นที่สองคือ ข้อลับลึกของจิต ซึ่งเป็นส่วนภายในของมนุษย์ และชั้นที่สามคือ ข้อลับลึกของวิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนลึกที่สุดของมนุษย์ ข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ประการที่สามในพระคัมภีร์คือพระเจ้า พระเจ้าทรงลับลึกเกินจะหยั่งรู้ได้ ข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ประการที่สี่คือพระคริสต์ และประการที่ห้าคือคริสตจักร จักรวาล มนุษย์ พระเจ้า พระคริสต์ และคริสตจักร เป็นข้อลับลึกทั้งห้าประการที่พระคัมภีร์ได้แสดงให้เราเห็น เราเป็นมนุษย์ที่ยืนอยู่บนแผ่นดินโลก มีฟ้าสวรรค์อยู่เหนือเรา เรามีพระเจ้า เราเป็นคริสเตียน และเราอยู่ในคริสตจักร เรามีส่วนร่วมในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในสภาพมนุษย์ ในพระเจ้า ในพระคริสต์ และในคริสตจักร ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนมากว่าครึ่งศตวรรษ และได้อ่านพระคัมภีร์จนชำรุดไปแล้วหลายเล่ม อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็ยังรู้สึกว่าตนเองยังไม่รู้จักข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ทั้งห้านี้อย่างเพียงพอ พระคัมภีร์เป็นหนังสือแห่งข้อลับลึก ที่บันทึกถึงข้อลับลึกของคริสเตียนเป็นพิเศษ ข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ทั้งห้าประการนี้ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงแห่งจักรวาล จำเป็นต้องมีหนังสือเล่มหนึ่งมาอธิบาย จักรวาลเป็นเรื่องราวแห่งข้อลับลึก และพระคัมภีร์ก็เป็นคำอธิบายของข้อลับลึกนี้ เรามีจักรวาลและพระคัมภีร์ เรื่องราวของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกคืออะไร เรื่องราวของมนุษย์คืออะไร เรื่องราวของพระคริสต์คืออะไร และเรื่องราวของคริสตจักรคืออะไร เรื่องราวทั้งหมดนี้ล้วนถูกกล่าวไว้อย่างชัดเจนในพระคัมภีร์ ข้อลับลึกที่ยิ่งใหญ่ห้าประการในพระคัมภีร์ ได้แก่ ประการแรก ข้อลับลึกของจักรวาล ซึ่งก็คือพระเจ้า ประการที่สอง ข้อลับลึกของมนุษย์ ซึ่งก็คือพระเจ้าเช่นกัน ประการที่สาม ข้อลับลึกของพระเจ้า ซึ่งก็คือพระคริสต์ ประการที่สี่ ข้อลับลึกของพระคริสต์ ซึ่งก็คือคริสตจักร และประการที่ห้า ข้อลับลึกของคริสตจักร ซึ่งก็คือกายอินทรีย์ของพระคริสต์ ในฐานะที่เป็นการไหลล้นและการขยายใหญ่ขึ้นของพระคริสต์ พระนิเวศของพระเจ้า คันประทีปทองคำ เจ้าสาว และกรุงเยรูซาเล็มใหม่ นี่ก็คือข้อลับลึกที่สุดยอดในจักรวาล วันนี้พระเจ้าทรงเคลื่อนไหวไปทุกแห่งหนทั่วแผ่นดินโลก คริสตจักรท้องถิ่นทุกแห่งล้วนเป็นข้อลับลึกในฐานะกายอินทรีย์ของพระคริสต์ การขยายใหญ่ขึ้นและการไหลล้นของพระคริสต์ พระนิเวศของพระเจ้า คันประทีปทองคำ และเจ้าสาว ท้ายที่สุด ในโลกนิรันดร์ เราทุกคนจะกลายเป็นการสำแดงที่สุดยอดของพระเจ้า คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ แล้วพระเจ้าจะทรงบรรลุถึงเป้าหมายที่สุดยอดของพระองค์ในจักรวาล